ริงเมื่อคืนผมถามแล้ว
ห้าหกมาห้าหกมาห้าหกมา เจ็ดมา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 
โอ้ยเพียบเพียบเลย
เจ็ดมาเจ็ดมาเตรียมตัวเตรียมตัว
มาแล้วมาแล้วหลัง
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
โอ้โห
เตรียมรับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แรกครับผม เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยตีวิว่างอยู่ป่ะ รับหน่อย
ผมตีเอ็กซ์ไม่ได้เลย
ผมตลบหลังผมตลบหลัง
โอเคครับโอเคครับผมเข้ากลางดงอยู่ผมเข้ากลางดงอยู่
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงไหนกัน
ผมโดนผมโดนอะไรวะจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยกูมากลางดงเลยเนี่ยเหี้ย
จะตายแล้วผมจะตายแล้ว
ว้าว
ไม่ตายจานไม่ตายไม่ตาย
โดนออกผม
เป็นเรามีเม็ดเนี่ย
มีตาเอกแม้ให้ได้อยู่
เอายาแก้แม่ก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
มันแมนมันแมนมันแมน
สบายเลย
เ
กูโดนอะไรกูโดนใครยิงเนี่ย
หวานน้ำหวานน้ำหวาน
กระเล็ดแมงกะเล็ดแมงกะเล็ด
มันรีคอแล้วมันรีคอแล้ว
หวาน
โอเคโอเคสวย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 
เม็ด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 
เต่าอยู่ข้างบน